โอ้ย ฝนก็บ่ตก ไฟก็ดับ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋า อยู่กับหลานน้อยน้องอลิสนั่นเอง เอาเร็วๆ สวัสดีจ้า นี่ๆ สวัสดีจ้า เร็วๆ สวัสดีป้าลุง แนมหยัง แนมหาดอกไม้นะ ฮะ พี่น้อง เมื่อกี้วางช่วงนั้น ฟ้ามืดมา ฟ้าแตก ฟ้าฮ้องเปี้ยง หลังจากนั้นไฟก็ดับเลย ยันตอนนี้ผ่านไปชั่วโมงแล้ว ไฟยังบ่มาอยู่ สรุป ฝนก็บ่ตก เออ ฝุ่นมันตกทางพุ้น ไปทางพุ้นเนาะ ฝุ่น ขีดฝุ่น อันนี้ก็มืด ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ มันตกเขตอื่น สรุปแล้วไม่มีฝนนะจ๊ะ ไฟกะดับ จังว่าหลานนะมานอนละบัดนี้นะ นอนบ่ได้ นอนแล้วก็ตื่น มันฮ้อนอยู่ในบ้าน เปิดพัดลมก็บ่ได้ ไฟดับเป็นชั่วโมงแล้ว ฮ้อนก็ดับ ฟ้าแตกก็ดับ ฝนบ่ตกก็ดับ ฝนตกก็ดับเนาะ บ่ พ่อเพิ่นบ่าวอ้อยก็ไปแม่น้ำโขง ไปกับเขาอำมาลา สิมอก็ไซ พ่อน้องเหมยเนาะ ไปกับเขาบ่าวเสือ แม่เพิ่นก็ออกเกือหมู ก็เลยอยู่กับยายรวยสองเฒ่า เบิ่งแน่ ฟ้าละฮ้องหึมๆ ฝนบ่ตก มันฮ้อนพี่น้องอยู่ในบ้าน ก็เลยออกละ พาหลานออกมา <laughs> มาตากลมอยู่ด้านนอกเนาะ บ่ หึ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ อิหยัง <laughs> อยากไปใช้นี่ <laughs> นี่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ่ มันฮ้อน ออกมาตากลมตากหมอกอยู่นี่แหละ บ่มีแดดดอก มื้อนี้มืดฝนเนาะ เขาบอกว่าพายุเข้าแต่วันที่ 9 ตั้งแต่เมื่อวานนี่ ยังบ่เห็นฝนอยู่ เออ เมื่อวานนี่ก็มืดทึมๆ มาแล้วก็จักหายไปไส มื้อนี้คิดว่าจั่งใด๋ก็ตกแท้ ฟ้าแตกเด้ อิหยังบิดคิง อยากนอนบ่ นอนบ่ทันอิ่มบ่เดี๋ยวนี้ ตื่นมาแล้วก็กินนม นอนบ่ทันอิ่มบ่ ปะไปเล่นฮ้านแสงปะ ไปย่างเลาะก่อนปะ สิพาหลานย่างเลาะกันอยู่ในเฮือน เพราะว่ามันฮ้อน เปิดพัดลมบ่ได้เนาะ ไปบ่ หึ อย่าอบผิวหลายอยู่แต่ในเฮือนนะ ออกมาตากแดดตากลมแน่เนาะ เนาะ ไป อ้าย มืดฝนบางแน่มันตกทั้งพุ้นนะ ฟ้าหึมๆ แต่ฝนไม่มี เพิ่นแนมรถว่าซั่น คอกะสิบิด สวัสดีจ้า มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันกลัวโควิด
ฉันหายแล้ว
หายแล้วเหรอ
หายแล้ว
ฮะ อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันกลัวโควิด
ป้าด คืองามแต่เฮ็ดไปลอยอยู่อ่ะ
มื้อนี้ไอ้ทำมาแล้ว ไอ้ทำมาสาย ไอ้สายทำ เปลี่ยนยางรถใหม่ เบิดจักแสน
400
เบิด 400 ไปเปลี่ยนตีนรถใหม่ ไปขี่รถ บ่ได้รถนี่ อันนี้ก็แตกนี่ อันหัวกะโหลกนี่ก็หลุดนี่
มันขาด อันนี้นะ
มันขาด อันนี้มันขาด
ขี่บ่รถ หึ น่ากินบ่เป็นโควิดอย่ามาใกล้นะ
เบียดมาเลย
มีแต่รถห่างๆ นี่เอาบ่เนาะ
มาขึ้นบ่
รถทำ
มาขึ้นบ่เร็วๆ ขึ้นบ่ บีบแตรดูมันดังเยอะ
ยุ้ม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 
เอาตีนบีบ
โอ้ย สองมือกำได้ค่ะ ได้กำผมนะ
ยุ้มผมของบุปผา โอ้ย หนาไปแต่ โอ้ย เมื่อยหมอย อลิสยิ้มแน่ อลิสเอ้ย อลิสเอ้ย ยุ้มยุ้มยุ้มไปทำ
หลานก็ หางก็เซาเป็นหวัดเป็นไข้คือกัน บ่ บ่ หางก็ตื่นเฮ้ย นอนฮ้อน พัดลมก็บ่มี ไฟดับ
นั่งยิ้มได้ ดึงผมมาเลย
ดึงผมเป็นหยัง
ตบทำเร็ว จัดการทำเอง ยุ้ม
ตีนดัง
ยุ้มเร็ว
ตีนเพิ่นสิอยู่ซื่อๆ บ่
เตะเลย
ได้อยู่
เออ เออ
กำลังคัน
บิดหูเร็วๆ
ไปแล้วเว้ย
บิดหู เออ
มันจะตกชี้เฮาหาจักหน่อย
บิดหู
มึงในทางเขานะแห้งนะยังบ่ได้เซา ยัง
เต็มไห้เต็มคัน
ให้บ่อยากลอยนะ
ไป
ทาง
ของคนแห้งนะยังบ่ได้เซา
ฝุ่นไงง่องพี่น้องเอ้ย
ตกสาขาเฮือนตอกนี่ลงไป
เฮ็ดจังซี่
ฝนบ่มี
จ้าดูดู
ฝนบ่มี ฝุ่นไงง่อง
มันบ่ได้ออกติไอ้แซง
ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น
มันบ่ได้ออก
ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น
กุ้มมาบ่ได้
คันฝนตกก็สิอากาศก็สิเย็น
แม่
ไปเลือกเอานะแม่
ดินก็สิบ่ง่าย มะม่วงบ่ได้หล่นบ่แสง
บ่ค่อยหล่น ไปรวยละต่อยมื้อเช้า
โอ้ย ยายรวยละต่อยเบิด โอ้ย ได้ต้นของเรานั่น
โอ้ย เอียแล้ว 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 เอียแล้ว
ออกมาแล้ว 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 อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ เป็นหวัด
อลิสก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ อลิสก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่นะ ฉันไม่ได้เป็นนะ
ว้าย เราอยากยิ้มก็ได้ ยิ้ม เบิ้ล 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 เบิ้ล
พาออกมาเลาะ ไฟดับ ปกติก็ไม่ได้ออกจากบ้านดอก
พ่อแม่นี่ป้าบ่
เอ้ย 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 เขาเปิดเพลงแล้ว เต้น เต้น เอ้ย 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 เอ้ย
โอ้ย ขาแข็งแท้อันนี้
เอ้ย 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 เอ้ย
เด้ เจ้าคืองามเด้เนาะ ว้าย
พูด ผ้าห้อง
ผ้าห้อง
ตกบ่ได้ยาก
ทางพูดนี่ยังตกอยู่เลยพี่น้อง
ผ้าห้องแล้ว
โอ้ย มันไปสายพูด
ผ้าห้องแล้ว
ทางนี้ยังดินไงง่องอยู่
โอ้ยนะ ฝนสิตกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฝนสิตกแล้ว อลิสเอ้ย มันก็ออกแต่ถ้ำบ่
อ๋อ
ว้าย
เออ หัว
หัว
ฮ้อนเด้อโอ้ย
ลูบหัวเหียง แต่ว่าไปนำไผก็ไปพี่น้อง บ่ได้ไห้เนาะ บ่ได้ไห้
กำลัง
หลานข่อยน่ะบ่ได้ไห้
โอ้ เกาหัวเกาหาง เนาะ มุนวัดมุนมี
บ่ เริ่มฮ้อนแล้วนี่นะ เลาะอยู่ มันฮ้อน ฮ้อน ฝนสิตก มันอ้าว
คนเขาน่ะแห้งบ่ยากเลย มืดค่ำ โอ้ย
แหม่จุบะ เอ้ย มันจะจอกเลย
จกปากอีหยัง
เล็บนะ
ไปทำเร็ว
เองจะ
จะ
เองจะ
จะ
เองจะ
จะ
จะ จะ มันก็บ่จะนะ
ยิ้มให้
ยกตา
บ่จักจะ บ่จักเจอ
หิวนมบ่ เออ แม่บ่อยู่บ่
เป็นจังไง
ลิศ แม่บ่อยู่บ่ อลิศ พ่อกันนี้ป้า
เขาหนีเบิด อ่ะ บิดหู บิดหู
บิดหู บิดหูทำ เออ
เอากระลงติล่ะ มีแต่อยากย่างนะเฮ้ย
แล่โลด ปล่อยลงนี่ จัน
อยากไป
ยายรวย
อ่ะ บิดหู บิดหู
ก็ได้ยุ้ม
บิดหู เดี๋ยวนี้มักหยุมเลย คุณยายรวยมาแล้ว คุณยายรวย ยายรวย พุ่น ยายรวยจ๋า มะม่วงค่อยต่อยเมื่อกี้มันจะสุกไปแล้ว พอมันจากอันเหลืองหน่อยหนึ่งนะ คือมันสุกแล้ว
ไม่ใช่ มันสุกนะ
เออ
เอาครับ
เอา เห็นยายรวยบ่
ยายรวยผัด
เอามานั่งมา
เห็นรถแนมแนมหุ่นแนมจนคอบิด
ว้า บ่เคยเห็นรถ
ป้าอันนี้มันล้นหนองแล้วแซง
มาเอาไปในหลาย
มันตกมันที่หันนะ
โพดโพ
รอจะมาปล่อย
น้ำมันล้น
เอาทางนั้นไปยังแตก
เอากระรถซาเล้งเตะต่ำ
ขี่อันนี้จะบ่เบิ่ง
อัน คนออกคนเข้าเจ้ามุ้ยมองจอดสิไปจอดใส่ แตกหมดไอ้แง่นะหันน่ะเด้
อันผัดบอลย้ายออก ขี่รถสลังสลิงติงการทับอันยัง
ทางเราน่ะ
ส้น
คักๆเลยตัวนั้น
ทีแรกว่าสิมาเอาอันปลามันแซงไปปล่อยเพิ่นอย่างอันนึง
ส้นจนละมุนแอมแย่
ทางอันนี้
พวกเรามันกะมันก่อน
ไอ้ตาอันใส่กระมนเนาะ
ร้อยของเขานั่น
ของเขาอันอึ่งห้องซะก่อนเขาห้ามไปจับอึ่ง แล้วเก็บจุดเครื่องกระตาของหนึ่งนะเห็ดปวก
เห็ดปวกออก
เดี๋ยวนี้
ซอยก็ยังได้
นี่นะนี่นี่
ใช้นี่ ใช้หวย
เออไปหานี่เด่นมองเจ้า
ใช้หวยหาง
บ่อนเจ้า
มองแถวนี้ก็สิออกค่อยว่า
แล้ว
ไปหาบ่ แถวห้วยแถวนั้นนะ
ไปตอนนี้ไปสิปิดหาดไปนะปะ
บ่
ให้กับบ่ายสองหนึ่งเฮ้ยผู้จาง
วังนึงนี่ก็พ่นแห้งแห้ง อ่างบ่แถวมันไม่ปิ้งไปหาอีก
มันยังตกอยู่ในสายพุ่นน่ะ ทั้งโคกยาวไฟ สายไฟ
บ่คิดอยู่ อันนั้นมื้อนั้นเขาไปจับอึ่งน้ำลาย เมื่อนาหัวตอนได้
เออ แถวนี้แหละมันออก ห้วยหาง เขาเอิ้นห้วยหาง ห้วยจะลงไปนะ ออกแล้ว
เก็บในแคมป์ขอไก่อ่ะ จนครึ่งกระจายทั้งจุ่มทั้งบาน
แซงเอาให้ได้นะ
อ๋อ
ไปเลือกเอา
เห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกยาว เลาะแล้วตามสายห้วย เลาะลงไปตามห้วย ของคนตกทางนั้น บ้านทางบ่ตก
ลิด
ยาก
ลิด
แม่แล้วบ่ได้กวนอีกบ่
กวนนะ
อยากออกให้เราอีก ม่วงแล้ว
กันในกระซ้ำมันนี่ม่วง
ยังบ่กวน
เหี้ยถึกตา
ว่ามะม่วงอันนี้กวนบ่ค่อยได้ มันเป็นน้ำ
บ่
เอามาเลย
มะม่วง เออ มะม่วงหล่องนี่ได้
เออ
โอ้ย
เป็นน้ำ คือมะม่วงกระซอนมีแต่น้ำ มันบ่คือมะม่วงคำม่วงเนื้อมันหลาย
เอามาเลย
นั่งไปด้าม
ไหลจับได้
ต่อยมาอีกก็ใช่ออกไปให้เราอีก กินบ่ได้ชูกินจักเทื่อดอก ให้กินก็กินมะม่วงอันนี้นะ
บิดหูเร็วๆ จักเพิ่นจะเฮ็ด
คนหลาย ชอบคนหลาย
อย่ามายุ่งกับฉันเลย ฉันเหนื่อยแล้ว
จบเลย
จะเฮ็ดอิหยัง
จะเฮ็ดหยังก็อยากย่างอยากไป
คือว่าหันก็กินนมอยู่
ผู้เบ้เบื่อ
นอนก็ได้
หยัง
แม่
ไปทำเฮ็ดหยัง
เออ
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 ไม่นะ ไม่นะ อย่าร้องนะ หยุด หุบปากเดี๋ยวนี้ อย่าร้อง <laughs> จะเขินจะเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดไปลอยอยู่เนาะ
นี่ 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 โอ้ย ไป ไป ไปหาคุณยายเร็ว
มาสิมา มาสิมา มาสิมา
น้ำ
เลยไปใช้ลูก เลยไปใช้
ๆ อยากกินน้ำ ไม่ได้กินนมบ่
เลยไปใช้ลูก เออ
นมก็ใส่กระป๋องมา
คันมันอยากมันอยู่มือท่านอยาก
ไปไปไป
ดูด
มันอมแล้ว
ดูดจุๆ อะไรบ่
แม่มันก็บ่อยู่ มันหิวนม
บอกส่งให้มันกินนะ
แม่นี่ป่าว่ะ
หิวนมบ่
หาหน่อไม้อยู่มื้อนี้
ดูดมืออยู่หั่นน่ะ หิวนม
แม่มาส่งให้ก็เด้อ
ปกติน่ะสิบ่ให้พี่น้อง คันเพิ่นหิวนมแล้วเพิ่นสิให้
แม่มาส่งให้เด้อลูกเด้อ
บ่ มาพี่เร็วๆ
ตี ตีทำ ตีทำ
ป๊าดพี่น้อง ทางนั้นยังผ้าแตกตึมๆ อยู่ ฝนตก
ถ้ามันคงยาว ผู้เข้าว่าผู้ชายไพ่ขาด
ฝนตกยังบ่ได้หยุด ไฟก็ดับ
มันตกตั้งแต่บ่ายเที่ยง
เอ้า ป่านนี้ยังบ่ย่าอยู่ น้ำบ่ให้ล้นให้ล้นคันไปอยู่ไส
โอ้ย ยุงจับหัว
โอ้ย ยุงกิน
แม่มันดึง
ยุงกิน หิวนม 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 พี่น้อง หิวนม
ลูกข่อยหิวนม ลูกข่อยหิวนม
ยายรวยยังมาเอานมอยู่
หาก่อนข้าวนะ
อยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็นหิว อยู่บ่เป็นหิว
โอ้ย หิว คันหิวแล้วนี่แล้ว แงแงแง เอางอแง โอ้ย
จับหนัง
หิวแฮงบ่ หิวนมแฮงบ่
ใจจะขาดแล้ว โอ้ย บ่ไหวแล้ว
หิวนมแฮงบ่
หิวแล้ว โอ้ย
โอ้ย รถ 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 รถไปอีกแล้ว
บ่ทันซ้ำ
บ่ทันซ้ำ
ขี่รถไกล ขี่รถไกลมันเบิ่ง
โอ้ย หิวนม หิวนม หิวนม
เพิ่นหิวแฮง
คันหิวเนี่ย คันเป็นแบบนี้นะ ปกติสิบ่ให้ คันหิวนมแล้วก็แล้ว งอแง บ่ ไปเอานมน้ำแสงไปเร็วๆ
พูดเอานมงัว
กินบ่นมกล่องบ่
นมโบโบพูดได้ กินบ่นมโบ เออ มันบ่แซ่บบ่
เออ อย่ามายุ่งกับฉัน
แซ่บใด
ฉันไม่กิน เออ โอ้ย หิวนม โอ้ย ปวดคันหิวละละ
กินอยู่
ไปไปไปกินนมไป
บ่กินบ่
ไปมาหายายรวยไป บ่ได้อยู่แล้วคันได้หิวเลย
พี่น้องจ๋า ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ละจ้า มื้อนี้ก็มาหาหลานพี่น้อง ฝนก็บ่ตกเนาะ ไฟก็ดับ
ตกอยู่ทางเขา
ตกอยู่เขตอื่นบ่ เอิดเอิดยังบ่ได้หยุดอยู่
ยังบ่ได้หยุด ยังมืด
ฟ้าก็บึ้มบึ้มพูนเนาะ ตกมาหาอีนางแน่ อีนางฮ้อนแน่ ปาไปกินนมปะ
แพ็คก็ได้
เอาหลานไปกินนมก่อนพี่น้องจ๋า ไปแล้ว สบายดี
สบาย
สบายดีจ้า สบายดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย หิวนมแล้ว
เฮ็ด